น่าจะเด็กแบบกว่าอายุอ่ะ มันจะชะลอวัยได้อะไรเงี้ย ฝ้าก็หายอะไรเงี้ย ฝ้าก็หาย เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะ ของนี้พูดเล่นไม่ได้
เจ๊เท่าไหร่อ่ะหก
เมื่อกี้ยังขำเมื่อ
ห้าสิบกว่า
ใช่เมื่อใช่ เมื่อกี้นี่ยังขำกันอยู่เลย พูดกันอยู่เลยเขาบอกว่าคนชวน <laughs> คนชวน
ที่ที่ไปตอนนั้นที่ตัวเองไปให้น้ำเกลือที่ในอวตาร
เขาบอกหน้ายังคนชวนหน้ายังดำอยู่เลย <laughs> หน้ายังดำกว่าหนูเลย เขาพูดแล้วขำก็แล้วแล้วไม่ได้พูดออกไปใช่ไหมเขาบอกใช่
อืม
เออ แค่คิดพี่ก็ขำแล้วบอก
ที่หมอไอ้นั่นน่ะที่ตัวเองไปให้น้ำเกลือตอนนู้นน่ะที่ป้าแมวยังอยู่อ่ะที่เขามีโซนรักษาฝ้า
อืม
หมอเขาเป็นฝ้าเขาชวนเอารักษาฝ้ามั้งคะวะ
รักษาฝ้าไหมคะ
โอ้ หน้าดำกว่าเราอีก
ตลกนะ
อืม
พูดตลกตลกนะ เนี่ยพี่ถามหนูอะถามน้องอะ พูดพูดเรื่องจริงแต่มันแบบ
เท่าไหร่คอร์สหนึ่ง
คือคือเราทำเป็นครั้งก็ได้ ครั้งละสี่ร้อยเก้าสิบเองแล้วก็
อ๋อ
ไม่ได้แพง แล้วทีนี้พอทำสปาแล้วเราก็ใช้นั่นใช้ไอ้นี่เลย ใช้เครื่องสำอางชุดหนึ่งสามตัวพันกว่าบาท ใช้ได้เป็นเดือน
อืม
พันหน่อยๆใช้ได้เป็นเดือน บางคนก็ใช้ตัวนั้นหมดก่อนตัวนี้หมดก่อน
ต้องใช้ตลอด
เอ่อถ้าเราอยากอ่อนวัยหน้าน่ะมันหายภายในสองอาทิตย์อยู่แล้วล่ะ
เครื่องสำอาง อืม
ว่าน่ะ แต่ว่าเราอยากอ่อนวัยเราก็ใช้ไปเรื่อยๆหน้ามันจะไม่แก่ไง มันจะสาวขึ้นเต่งตึง
ใช่
เพราะนั้นเราจะเราจะแก่ตามวัยอะเข้าใจไหมถ้าเราไม่ใช้อะไอ้ต่อให้คนไปดึงหน้าหรือไปร้อยไหมเขาก็ต้องไปทำใหม่แล้วก็ต้องบำรุงอยู่ดี ไม่ใช่ทำแล้วอยู่ได้ตลอดนะอืม
ก็เจ๊ไม่ไม่นี่เลย
เนี่ย
วัยห้าสิบกว่าแล้วยังไม่นี่เลย
ไม่นี่เลย
ยังปิ๊งเลย
<laughs> ไม่ไอ้นี่คืออะไรไม่แก่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
ยังปิ๊งอยู่เลย
กำลังขำ อ่ะช่วยกันทำมาหากิน อ่ารู้เลยว่าทำอะไร <laughs> เจ๊ขำว่าบางทีคุยกันแล้ว คุยกันแล้วถูกใจพูดตรง แต่ถ้าเรา
มันก็เหมือนเหมือนหมอจัดฟันหมอฟันแต่ฟันไม่สวยใครก็อยากเข้ามันก็เหมือ่นกัน
อืม ใช
คุณเป็นหมอรักษาสิวฝ้าแต่คุณเป็นสิวเป็นฝ้าใครก็จะเข้า
ใช่ แต่คนที่รักษาแบบธรรมชาติอะหายากนะที่ช่างที่รักษาได้ธรรมชาติอย่างเงี้ย ส่วนมากจะต้องแต่แต่ถ้าเรารักษาธรรมชาติได้ให้เรารักษาธรรมชาติเพราะว่า เอ่อถึงที่สุดแล้วอะมันก็ต้องไปศัลยกรรมอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเรารักษาได้อะเรารักษาไปเถอะเพราะศัลยกรรมยังไงมันก็ต้องทำใหม่อยู่ดีมันก็ต้อง
ทำอยู่ดี
มันก็ต้องทาถ้าไม่ไม่ทาครีมไม่อะไรมันก็ ไปตาม เวลาอีกอะเนาะเพราะว่าฮอร์โมนของคนน่ะนะ
นี่มี
ถ้าเรารักษาธรรมชาติกระตุ้นฮอร์โมนน่ะมันจะอยู่
ไปผ่าไทรอยด์มามันเลยขึ้น
ไปผ่านี่ไงเพราะว่าฮอร์โมนเราผิดปกติไง
อะไรนะคะ
ไปเราไปผ่าไทรอยด์ไงพอไทไอ้นี่มันก็ทำให้ฮอร์โมนเราผิดปกติเขาเรียกฝ้าฮอร์โมนไง
อืม ใช่อะไรก็แล้วแต่ยังไง
เออ
คือมันพอเราอายุมากขึ้นมันต้องรักษางั้นน่ะ
ฮอร์โมนเรามันผิดปกติ
ฮอร์โมนเราในร่างกายเราฮอร์โมนแม้กระทั่งฮอร์โมนเรื่องของอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนนะถ้าเราไม่ดูแลอืม
มันเปลี่ยน
แต่พี่เรียนมาทางนี้โดยตรงไงแล้วก็แล้วก็บางทีคนอ่ะ ไปสั่งของแบบเนี้ยสั่งของออนไลน์เงี้ย หน้าเงี้ยโดนสเตียรอยด์มาเงี้ยเราก็มีสมุนไพรเกี่ยวกับสเตียรอยด์พวกนี้นะขัดแล้วก็หายเลยหยุดเลยแต่ต้องหยุดครีมพวกนั้นนะหยุดครีมตัวที่มันแพ้อะไรเงี้ย
หนูไม่ได้ใช้แต่สเตียรอยด์แต่มัน
แล้วที่เขาฉีดล่ะ
อันนั้นมันอันนั้นหมอเขาคงมันต้องไปฉีดกับหมอแล้วฉีดอันนั้นหมายถึงฉีด
มันสลาย
ฉีดไขมันหรือฉีดอะไรอย่าง
ฉีดสลาย
ฉีด
นั้นอ่ะ
ฝ้าอันนั้นนะ
ฝ้า
อันนั้นไม่รู้อ่ะ
พอหายพอมันไอ้นี่แล้วเป็นขึ้นมาอีก
อ่าไม่ได้หรอกอันนี้รักษาธรรมชาติถ้าหายหายจริงเลยเพราะว่ามัน
อืม
มันรักษาคือมันขับข้างในอ่ะเข้าใจว่าเหมือนเหมือนครีมสมัยใหม่มันดันดันข้างในมันไม่ใช่มาลอกข้างนอกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
มันเป็นโมเลกุลเล็กเดี๋ยวเนี้ย เอ่อเครื่องสำอางสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมเลกุลเล็กพวกตัวรักษา มันสมัยก่อนมันใช้ลอกเอานะ
เขาไปฉีดกันหน้าแดงแดงแดง
ผมนี่เหมือนกัน ต้องรักษาผมลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ผมนุ่มผมอะไรอย่างเงี้ย บางทีมาผมเสียผมอะไรเงี้ยเราก็รักษาให้ลูกค้าได้
นี่ผมเสียย้อมบ่อย
<laughs> ผมก็นุ่มขึ้นแล้วนะ
พอยาวหน่อยเมียก็โกรธยาวหน่อยก็โกรธเป็นกลายเป็นหญ้าฟางไง
ไม่ถ้า ถ้าถ้าโกกแบบว่าโกกเคราตินอะไรพวกเนี้ยไม่เสียนะ
โอ้ก็แห้งไงผมแห้งเลย
ช่างผมดีๆนะ
เออ มันก็ดี ซื้อ ครีมไปบำรุงนะ
<laughs>
ส่วนมากลูกค้าเข้าเยอะไหม
ก็มีเรื่อยๆค่ะมีลูกค้าประจำ ตอนแรกๆมาใหม่ๆไม่มีลูกค้าประจำตอนนี้มีลูกค้าประจำแล้ว
อืม
พรุ่งนี้ก็แปดโม งแปดโมงครึ่งก็นัดยืดผมถาวรอีก ก็มีลูกค้านัดเกือบทุกวัน
นี่ก็เป็น
ก็อย่างเงี้ยมาแล้วลูกค้าเห็นเราทำดีก็เป็นลูกค้าประจำกันอะไรอย่างเงี้ยก็
นี่ก็เป็นประจำนั่นน่ะ
อันนี้ก็เป็นประจำ
ใช่เขาไม่ไปไหนเขาบอกไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
ใกล้บ้านด้วย
ถ้า ช่างทำดีแล้วหลงคารมช่าง
ใกล้บ้านด้วย
ใช่ใช่
ใกล้บ้านลองทำไม่ดีดูดีเนาะจะไม่มาหรอก
อืม
เตียงตัวนี้อ่ะเตียงไว้นวดหน้าทำอะไรลูกค้า
อืม นวดนานไหม
คะ
นวดนานไหม
ก็นั่นแหละนะที่บอก <laughs> ทำเป็นพันก็สปาหน้าก็ประมาณนี้แหละ
ชั่วโมง
นานไหมอะเหรออ๋อชั่วโมงกว่าค่ะชั่วโมงกว่า
อืม
มาร์กหน้ามีครีมมาร์กมี ผักมีอะไรเงี้ยมีบำรุงมีนวด มีหลายอย่างอะค่ะแต่ว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
อืม
ๆมันก็ต้องให้ให้ตัวยามันทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขามาส่งแล้วจะกลับก่อนไงเกียดนั่งรอ
ส่งทิ้งไว้แล้วก็กลับ
อ๋อหมายถึง หมายถึงเวลามาส่งแล้วกลับใช่เพราะว่าทำทำอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลานะมันจะดีนะเพราะว่าพี่ก็จะทำเวลาให้ให้มันดี คือดูตามสภาพหน้าอะไรเงี้ย ถ้าทำได้นานหน้ามันก็จะมันก็จะขัดแล้วออกนะออกฝ้าเนี่ยจะตอนนั้นก็หลุดไปด้วยนะ
เหรอ
ใช่หน้าก็จะใสขึ้นจะหลุดเป็นบางส่วนแล้วเราใช้ครีมต่อเนื่อง อาทิตย์แรกก็จะออกเยอะแล้วเกือบหมดแล้วอาทิตย์ที่สองนี่หายหมดเลย มันไม่ได้ลอกนะแต่มันมันมันจะบำรุงอ่ะมันจะ
อ๋อ ทุกวันเหรอ
คะ
นวดทุกวัน
ทาทุกวัน
นวด โอ้
เช้าเย็นก็เหมือนแล้วก็ครีมกันแดดอะไรเงี้ย
แต่แต่นวด นวดอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ได้ไม่ได้นวดทุกวันนวด มานวดครั้งแรกครั้งเดียวถ้าเราสะดวกเดือนละสองครั้งก็มาสองครั้งเราสะดวกเดือนละครั้งก็มาเดือนละครั้งแต่ความจริงแล้วอ่ะถ้าเขาทำกันจริงๆถ้าเรานั่นจริงๆอ่ะสามารถทำอาทิตย์ละครั้งได้แต่ถ้าสมมุติเราไม่สะดวกเราว่าเออมันมันเร็วมันเร็วไปเราอยากประหยัดหรืออะไรเงี้ยสักเดือนหนึ่งสองครั้งก็ได้เออไม่ได้ว่าแต่ใช้ครีมต่อเนื่อง
อ๋อ เดือนสองครั้ง
บางคนก็เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ลูกค้า แต่ว่าได้ผลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกค้ารับรองไม่ต้องไปทำ
เรื่องจริงเพราะเราเราไม่ได้เน้นเราอยากจะได้ตังค์ลูกค้าอย่างเดียวที่เราบอกอะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องมามานั่นถ้าถ้าบางคนเขาไม่สะดวกเรื่องเงินอย่างเงี้ยอุ้ยต้องต้องนวดทุกอาทิตย์เลยเหรออะไรเงี้ยเขาไม่กล้าแล้วใช่ป่ะเออ
เนี่ย อืม
มันมีผลเราใช้ตัวยาต่อเนื่องตัวครีมอะ บำรุงกันแดดแล้วก็ เอ่อตัวฟื้นฟูสภาพผิว ฟื้นฟูสภาพผิวหน้า สาวไม่ใช่ สนใจ
ถามถามให้เลย
ให้ภรรยา
ให้ภรรยา
รู้แล้วแซว น่ารักจ้ะ เขาบอกผู้หญิงอย่าหยุดสวยถ้าไม่สวยต้องหยุด
อืม
อย่าหยุดสวย
ถ้าไม่สวยต้องหยุด
อย่าหยุดสวย
พี่เป็นช่างในเมืองในเมืองชลน่ะแล้วพี่มาอยู่เนี่ย ลูกค้าลูกค้ามาต่อผมมาอะไรลูกค้ายังบอกเลยว่า ช่างช่างมาช่างในเมืองมาอยู่แถวบ้านนอกกับช่างบ้านนอกไปอยู่ในเมืองเนี่ยมันต่างกันนะ
อืม
มันคนละเรื่องกันนะ
อืม มาเปิดนานยังอ่ะ
มาอยู่ที่นี่เหรอพี่อยู่ในเมืองชลที่เปิดในเมืองชลน่ะยี่สิบสามสิบปีนู่นแต่มาอยู่ที่นี่เปิดในเสด็จมาอยู่ที่นี่สองปีกว่าละ
โอ้
มีลูกค้าประจำแล้วตอนเนี้ย
อืม
ตอนแรกปีแรก โควิดด้วยอะไรด้วย
รุ่นบุกเบิก
แล้วลูกค้าก็ยังงงงแงงแง แต่ก็มีมาเพิ่มมาเรื่อยเนาะแล้วก็มาปีที่สองเนี่ยลูกค้าประจำเริ่มเยอะ
แล้วปากต่อปาก
ใช่แล้วก็แต่มาอยู่นี่โควิดสามรอบเลยเนาะสามรอบที่สามที่ที่เสีย
ตัดผมด้วยป่ะ
หืม
ตัดผมด้วยป่ะ
ตัดผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายจะตัดป่ะ
ทำทุกอย่าง
ทุก ทุกอย่างค่ะเปลี่ยนทรงผมอะไรหมดเลยดัดผมเนี่ย
อ๋อ อืม
ดัดโคนยืดปลายยืดถาวรทำทุกอย่างที่ร้านเนี่ย เปลี่ยนทรงผมสามารถเปลี่ยนทรงผมได้ทุกทรงผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ
จะเอาทรงไหนได้หมด ต่อผม ยืดผมดัดผมได้หมด อืม
พา
ทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดทุกอย่างจ้ะ ทำเล็บทำอะไรได้หมด
พา พาเหมือน พา พาไปทำคิ้ว เขาหาว่าเพิ่งเพิ่งแต่งงานกันโอ้ ยี่สิบแปดปีแล้ว ดีเนาะเขาว่านึกว่าเพิ่ง นึกว่าเพิ่งแต่งกัน
มีมีอ้าวลูกสาวไปไหนอะวันเนี้ย
เรียนพิเศษอยู่บ้าน
อ้าวหลวม
เรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ด้วยเหรอเออเด็กเดี๋ยวนี้เก่งเนาะ
เรียนภาษาอังกฤษให้เรียน เรียนภาษาอังกฤษเขาชอบภาษาอังกฤษเรียนไหมลูกอ่าเรียน แล้วก็เรียนตอนเย็น
เด็กเดี๋ยวนี้เก่ง
เรียนภาษาอยู่บ้าน
แล้วแล้วก็โควิดเนี่ยมันทำให้เด็กเรียนออนไลน์เก่งนะเขาบังคับตั้งแต่ไม่เป็นนะเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่ เด็กเออตอนแรกเลย โรงเรียนยังไม่สอนออนไลน์กันเนาะ
ใช่
พอพอโควิดเนี่ยนะบังคับกัน
แต่อันนี้เหมือนเขาชอบเองเนี่ยเรียนไหมลูกเรียนค่ะ อ่าเรียนก็เรียน เรียนพิเศษเรียนออนไลน์
ผมแห้งๆเสียๆเนี่ยทำสปาได้หมดทำแล้วผมดีเงาเลยถ้าจะ มันมีบำรุงอ่ะทำได้หมดสปานาโนสปาให้ผมสวย เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนทรงเลย เปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวยก็ได้
มันไม่ทำงานแล้ว
ไมค์มันดัง
อะไร
คุยกันไม่ค่อยได้ยิน เปิดร้านมันต้องทำทุกอย่างเนาะ
ใช่ต้องเป็น
ถ้าถ้าทำไม่ได้ทุกอย่างแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าไม่ได้ก็
นี่แล้วอยู่เมืองชลนี่มีลูกน้อง
บังคับให้เป็น
มีลูกน้องป่ะ
คะ อยู่ที่ชนน่ะก่อนนี่ร้านใหญ่มีลูกน้องเต็มไปหมดสี่ห้าคน
อ๋อ
ทำสิบโต๊ะนู่นผู้ชายข้างบนห้าโต๊ะข้างล่างห้าโต๊ะแต่ทีนี้ว่า ช่วงที่เรามาอันนี้พูดจริงนะตั้งแต่โควิดเขากระจัดกระจาย
ใช่
โควิดแล้วเนาะ
มานี่ ใช่
ใช่
โควิด ดารงดาราเห็นกลับบ้านกันหมดบางคน
เนาะ เออขายของออนไลน์กันดารงดารากลับบ้านขายของออนไลน์
เออพาคนเปลี่ยนอาชีพกันบานเลยนะ
ดาราก็ได้ขายของออนไลน์ก็อยู่ได้เนาะ
แต่ของออนไลน์ก็ต้อง น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยทุกวันเนี่ย
มันไม่ตรงปกอ่ะ
เวลานั่น จะบอกอะ เรื่องภาษีเนี่ยทุกวันเนี่ย อะไรก็ผูกกับ ผูกกับแบงก์ผูกกับอะไรหมดเนี่ย
ใช่
พี่เนี่ยใครโอนเงินใครอะไรเนี่ย ภาษีเนี่ยมันกินน่าดูเลยนะ ทั้งเรียกเขาเขามีทั้งจำนวนยอดที่จ่ายไปแล้วแล้วก็ต้องไปหาจ่ายอีกนะหมายถึงต้องจ่ายรอบยอดที่มันเยอะอะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรคนก็โดนกันอ่ะ
อืม
ยิ่งขายของออนไลน์อย่างเงี้ยยิ่งเราไม่รู้จักเก็บใบเสร็จอย่างเงี้ยตายเลยนะซื้อของมาขายไปหรือทำอะไรอย่างเงี้ยมันมีต้นทุนใช่ไหม
ภาษี
แต่ว่ารายได้ละมันผ่านรายได้รายจ่ายแล้วมันผ่านมันผ่านแบงก์อ่ะ
เข้าธนาคาร
เออ
มันรู้หมดนี่
รู้หมดเพราะเพราะว่าเงินเข้าเงินออกเราจะโอนซื้อของเราก็ต้องโอนตรงนี้ใช่ไหม
เงินเข้า
ใช่
เออตลกมากเลย มันลำบากช่วงช่วงแรกพี่ก็คิดอยู่นะว่าพี่จะต้อง save ตัวเองในเรื่องของ มัน save ไม่ได้แต่ว่ามันจะต้องทำรายรับรายจ่ายมันต้องเหลือส่วนไว้ภาษีอะเนาะ
ใช่
เพราะว่ามัน พูดพูดกันตามจริงอะมาอยู่อย่างเงี้ยอยู่ที่ชนอะทำของราคาสูงได้มาอยู่ที่นี่ เราใช้ของดีแต่ทำสูงมากก็อยู่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายแล้วภาษีก็เสียเยอะเปล่าแต่ว่าเรา เราต้องทำตัวให้ได้เหมือนออกข่าวมา ออกข่าวมาเห็นเราอะ
เออ
ขายของแล้วใช้จ่ายหมดแล้วอะแล้วคนนี้ไม่ได้เสียค่าภาษี
ภาษีย้อนหลัง
เจ๊บอกไม่ต้องรับโอนนี่รับเงินสดอย่างเดียว
เอ้ยไม่ได้หรอก
ไม่ได้อีก
เราก็ไม่ได้เงิน และเราซื้อของเราก็ต้องผ่านเชื่อสิ
ใช่
ต้องผ่านบัญชี ทุกอย่างต้องผ่านเพราะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก แล้วเงินแล้วเงินนะ
ไม่ได้ทุกวันนี้ไม่ ใช้โทรศัพท์อย่างเดียว
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวเงินน่ะ โอนอย่างเดียวน่ะ จริง เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็พูดพูด คือเล่าสู่กันฟังเฉยๆ แต่ถามว่ามันหลีกเลี่ยงได้ไหมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก ไม่งั้นเราเราก็ไม่สามารถที่จะรับลูกค้าที่ โอเคได้ใช่ป่ะ ลูกค้าลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็ลูกค้าทันสมัยง่ายๆก็ต้องใช้
ส่วนใหญ่ก็
โอนอย่างเดียว
โอนแหมตัวเองแบรนด์ขวดตัวเองยังโอนเลย
โอนอย่างเดียว แบรนด์อะไรนะ
แบรนด์
แบรนด์ยังไงอ่ะ
ซุปไก่
อ๋อ
ขวดละห้าหกสิบกูยังโอนอย่างเดียวกูไม่จ่ายแล้วโอนอย่างเดียว
โอนอย่างเดียวแค่นะเออ ไงก็ต้องโอนยังไงก็ต้องเอาไม่มีเงินเอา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 ง่ายๆวันเนี้ยเขามาเก็บค่าน้ำเราก็ต้องเราไม่มีเงินสดเราลูกค้าโอนหมด เราก็ต้องโอน
เราก็ต้องโอน
จริงไหมอะเอองงมากเลย
เติมน้ำมันอะไรก็ต้องโอนหมด
ทุกวันนี้เติมน้ำมันยังโอนเลย
ก็ใช่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เข้าใจเปล่า ก็อันนี้เราเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนี้อะเราต้องเราต้องรู้จักนะเพราะเราทำอืมต้องรู้จักปรับแล้วต้อง
โอนอย่างเดียว ต้องปรับ
แต่มีเงินสดก็ตัวไม่ได้
ไม่ใช่มีเงินสดก็ตัวไม่ได้ มันยัง
ไม่ผมเนี่ย
อ๋อทำไมอ่ะ
จ่ายเงินเติม
ก็ใช้แก
จะใช้หมดเลยฮะ พี่ก็ตลกไปด้วยนะ
เพื่อน ก็แต่งไม่ใช่ถูกด้วยนะ
แต่งแพงด้วยเหรอ
แต่งแพงเลยนี่
บางทีเจ๊เห็นแล้วเจ๊ก็ปงคนในโลกนี้มันก็มีอะไรที่แบบ
ลูกหลานก็จัดให้
ลูกหลานให้จัด
มันบางทีเราทำให้เราปงเนาะอะไรเงี้ย แต่แต่คนที่อายุเยอะแล้วดูแลตัวเองดีๆอ่ะร่างกายเขายังดีอยู่ไงใช่ป่ะ คือเขามีเงินดูแลตัวเองอ่ะ ตัวตัวเองอะดีใครใครก็มา ช่วยเราไม่ได้อะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองอะเนาะ
ไม่ต้องมี
ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ย รักปานจะกลืนกิน ลองแก่งอม <laughs> ดูไม่ได้
ได้ได้
อย่าให้ย่นใช่นะ ตรงไหนก็อย่าให้ย่นใช่นะ
ฮัลโหล
ตลกไหมเจ๊ เจ๊ตลกเนาะ
พรุ่งนี้ทำงานเปล่า
แฟนก็น่ารักเนาะมาส่งเนาะ
อย่างนี้แหละก็ดูวันนั้นไปส่งทำคิ้ว เขาก็อย่างเงี้ยแล้วก็เขาคุยไปก็เขาก็แซวเนาะ
ทำคิ้วมาเท่าไหร่นะ
หนูไปลบแล้วเนี่ยหนูจะทำใหม่หนูจะเอาทรงใหม่ หนูไม่พอใจหนูก็เหมาเลเซอร์ มัวผ่าตัด เดือนนี้เออไปเลเลครั้งล่าสุดวันที่สิบเอ็ดเลเซอร์ลบอ่ะ หนูก็เหมาจ่ายสแกนเลย ว่าเออ ดีเนาะว่า นึกหาว่าเราเพิ่งแต่งงานกันเปล่า นี่แหละคนแรกคนเดียวนี่แหละมีอยู่คนเดียวเนี่ยนะว่า
อ่ะต้องมีคนเดียวสิ มีหลายคนทำไม
เนี่ย แล้วบอกว่าเนี่ยคนแรกคนเดียว แต่งงานกันมายี่สิบ ยี่สิบแปดจะยี่สิบเก้าปีแล้วก็เลยเริ่มหนูรู้ก็เพิ่งแต่งดูแพ่พ่อแม่หนูอะด่ากันทุกวันทะเลาะกันทุกวันมันว่าอย่างเงี้ย
อืม
มันก็บ่นพ่อแม่มันฟัง
นี่แล้วไปทำไปทำคิ้วมาเท่าไหร่
อันเนี้ยเหรอ
เออ
ที่หนูทำมาเท่าไหร่ หนูทำมาสองสามปีแล้วหนูก็จำไม่ได้แล้ว
ถึงสามพันไหม
ไม่ถึง
พันฝ่าประมาณนั้น
พันกว่า การ จะลบจะเอาทรงใหม่ จะเอาแบบลายเส้น สรรหาเลยงเหมาเลเซอร์ก็เยอะอยู่
ลายเส้นก็หลายพันเนี่ย
ใช่ ร้านไอ้นี่ด้วยนะเจคิวสวยอะ
เท่าไหร่
แถวไอ้เนี่ยนะเซ็นทรัลไอ้
เขาทำกี่เขาทำกี่พัน
แปดริ้วอะ นี่หนูต้องรอลบก่อน
เปล่าก็ไอไอไอลบอะแพงอยู่แล้วแต่ว่าเวลาทำอะเขาทำกี่
สามสามเก้าหรือไงสาม
สามพันเก้าพวกคิ้วคิ้วคิ้วไอ เขาเรียกอะไรอะคิ้ว คิ้ว
แต่ถ้าสีขุ่น
คิ้วกี่แถวกี่แถวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้วก็เขาก็ดูโหงวเฮ้งด้วยเขาแต่งหน้าให้ดาราด้วยนะ
เออใช่
เขาว่าไอ้เคคิ้วสวย ชอบคิ้วสี อยากได้จังแต่ยังไม่เคยได้ หนูก็สรรหา
มาทำหน้ามาทำมาเอาครีมซื้อครีมมาทำหน้าแล้วก็ใช้ครีมที่พี่บอกเมื่อกี้
อืม เขาบอกแม่มึงจัดเลยเขาว่า
นะ
ไปคุยไปบอกเขาบอกข้างหน้าเนียนกิ๊บเลยพ่อไปมึงจัดเลยเขาว่า
เพราะว่าอะไรนะ
หนูบอกเขา บอก ข้างหน้าเนียนกิ๊บเลยพ่อมึงเขาว่าไปมึงจัดเลยเขาว่า จัดเลยแม่มึง วันนี้เลยสัมภาษณ์เอง
พี่ พี่ก็ไม่ได้ทำแพงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทำเป็นคอร์สก็ได้หรือจะมาทำก็เดือนสักสองครั้งก็ได้แต่ว่าเราใช้ครีมต่อเนื่องนะ เออครั้งสองครั้งไม่ได้ไม่ได้ว่าจำกัดจะต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันโอเคเพราะยังไงแล้วถ้าพูดถึงนะหน้าคนเราถ้าเราสปาสักเดือนครั้งสองครั้งก็โอ ผมนุ่มสวยเลยเห็นนะ
ข้างนอกลมแรง
ข้างนอกลมแรง
ไหน
ไม่เกลียวเหมือนวันนั้นละอุ้ยดีขึ้นมาหน่อย
คิ้วอะไรผม แล้วทำสปาผมนะนุ่ม เงาเลย
เอามาก
ไอ้นั่นมา
ใคร
เจ้าของรถ
เจ้าของรถ คันไหน
มอไซค์
อ๋อ
ทำไมเจ้าของรถจะเอารถ
ซื้อรถ
ซื้อรถ
จะเอารถ
พรุ่งนี้จะไปซื้อรถ
พรุ่งนี้จะไปเอารถ
อ๋อจะไปซื้อรถมอไซค์เหรอ
ใช่
อยู่นู่นอยุธยา ก้อนหลด
เอาทำไมทำไมถึงซื้อไกลจังอะจ๊ะ
ก็ไปเจอในเฟซ
อ๋อ ซื้อมามาใช้เองอะเหรอคะ
ซื้อมาใช้
ใช่
จะได้ไม่ต้องมามาส่งใช่ไหม
เออยังไงก็ได้ส่งอยู่ดี
<laughs>
ใช้ของเขาเองแหละไอ้ไอ้คันนั้นลูกชายเอาไปใช้
สวยมากเลย เสร็จแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย Tukta Salon and Baber ด้วยนะคะ แล้วก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรหรือลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ร้านเสริมสวย Tukta Salon and Baber ช่องเพจ Facebook ร้านเสริมสวย Tukta Salon and Baber ช่อง TikTok ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปกับผมสวยๆของคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย